ยิ่งศักดิ์ Food variety รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลก
ตำรับแรกเนี่ยเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยสำหรับน้ำยาที่ไม่มีกะทิเพราะบางคนเขาก็บอกว่าแหมกินกะทิแล้วทำลายสุขภาพจะทำให้อ้วนไม่จริงนี่ไม่ได้กินกะทิอะไรเลยยังอวบได้สักขนาดนี้เพราะฉะนั้นกะทิไม่ได้เป็นสาเหตุของการอ้วนนะคุณผู้ชมแต่เอาเถอะเราเอาใจคนที่ไม่ชอบกะทิตำรับแรกเป็นน้ำยาป่าแน่นอนที่สุด ถ้าพูดถึงแมคเกอเรลวันนี้ใช้ TCB ในซอสมะเขือเทศนะคุณผู้ชมนะเราใช้2กระป๋อง อุ้ยเอาออกยากหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่า อัดมาแน่นมาก อีกกระป๋องหนึ่ง โอ้โหเยอะจริงๆแล้วก็การทำน้ำยาจะให้อร่อยเขาบอกว่าใส่ปลาอินทรีเค็มทอด อยู่เมืองนอกก็แองโชวีไงคุณผู้ชมเฟี้ยงๆลงไปหน่อยหนึ่งละกัน ส่วนน้ำพริกแกงก็เป็นน้ำพริกแกงป่าหาซื้อได้นะโลโบ ฉีกซองเสร็จแล้วก็เอาช้อนตักมันก็จะออกมาจากซองง่ายๆนะ ถ้าคุณผู้ชมชอบเผ็ดมากๆนะก็เอาพริกขี้หนูสวนสดๆใส่ลงไปอีกแต่ถ้าบางคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราจะทำเผ็ดทีเดียวนะ พริกขี้หนูสวน เม็ดแดงๆแบบนี้เลยจะทำให้แกงป่าของเราสวยน่ารับประทาน กระชาย ใส่ลงไป ไม่ใส่กระชายไม่เรียกน้ำยานะ เห็ดหอมคุณผู้ชมวันนี้ได้ของดีมากเลยตราปลาทองแช่น้ำจนนุ่มเสร็จแล้วก็หั่นซะให้เป็นชิ้นเล็กๆง่ายต่อการบดให้ละเอียด เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำอันนี้เป็นน้ำต้มจากโครงไก่หรือจะใช้โครงหมูก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จัดการปิดฝา แล้วก็เปิดเครื่องสิ ไม่ผสมนานหรอกเปลืองไฟ เสร็จแล้วก็ย้ายมา ใส่ลงที่หม้อของเรา กลิ่นหอมมากเลย ข้นเป็นครีม นี่ขาวขนาดนี้ยังไม่ได้ใส่กะทิไม่ได้ใส่นมนะจะขอบอก เอาละเสร็จแล้วเราก็จัดการเปิดไฟ รอสักครู่นะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ เสร็จแล้วถ้าอยากจะให้ แตกมันสวยเราก็ใช้น้ำมันน้ำพริกเผาตราฉั่วฮะเสงขวดนี้คุณผู้ชมใส่ลงไปด้วย เราก็จะได้แกงป่าที่มันน่ารับประทานมาก พริกไทยสด ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูด ฉีกๆใส่เพื่อมีกลิ่นหอม ตะไคร้ บุบพอแตกแล้วก็กระชายซอย เอาล่ะ ชิมก่อนปลาเค็มของเราเค็มมากไหมถ้ารสชาติเค็มไม่มากก็เติมน้ำปลาได้นิดหน่อยนะคุณผู้ชม ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรรอเดือดก็พร้อมรับประทานแล้วนะครับ จัดขนมจีนผักข้างจานไม่ว่าจะเป็นมะระแก้วหรือเขาเรียกมะระกระจก ถั่วงอกผักกาดดองดูสิเนี่ย ตั้งใจทำให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะ น้ำยาก็เดือดเรียบร้อยพร้อมรับประทาน เวลาเสิร์ฟ ก็ยกมาสวยงามแบบนี้ ทั่วไปเขาไม่ราดนะคุณผู้ชม ตักราดเหมือนน้ำยาข้างถนน ได้หรอก เราจะต้องแบบ สวยนิดนึง คุณผู้ชม ปลาแมคโครเรลเนี่ยทำน้ำยาได้อย่างอร่อยเลยนะจะบอกให้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเห็ดหอมอีกนะเพิ่มโปรตีน ผสมกับปลาแมคโครเรลแล้วมันเข้ากันมาก ตายแล้วน่ากินมากเลย รับรองรับประทานแล้วไม่อ้วนนะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com